โอเคก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนก่อนเลยกันอยู่กับผม GG5 อยู่กันในเกม LINE RANGERS ก็ วันนี้ ผมก็จะมาเปิดกาชาเกียร์ เจ็ดดาว โอเคผมจบที่ทองหนึ่งก็มีสองร้อย สองร้อยเพชรพอดี มาดูกัน ยังเหลือเวลาอีกหนึ่งวันนะสำหรับเกียร์สองชิ้นนี้ซึ่งเป็นเกียร์ที่ดี ดีเลย ดีเลยแหละ ก่อนอื่นเลยผมขอ นี่เลย เปิด <laughs> อันนี้เพื่อล้างดวงซวยก่อน โอ้ โอ้โอ้ ก็ได้อยู่นะ มา ไม่ต้องพิธีรีตองเปิดเลย เกียร์เดือนนี้ดีมาก ก็คือมีคนให้ผมเปิดก็มาแล้วผมมาเปิดแล้ว แต่ว่าคงจะ มีทุนน้อยไปหน่อย โอ้โห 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 เออฮือ จบเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวสิ้นเดือนเปิดอีกแน่นอน เพราะว่าเกียร์มันดีมาก ก็ได้มาประมาณนี้เนาะ ก็ไม่เป็นไร ถือว่าได้เกียร์ประดับมาเยอะอยู่ ผมก็เอามาใส่นี่เลยน้ำเต้า คือไม่ได้ใช้นะเกียร์พวกนี้เนี่ยใส่น้ำเต้าไปเลยผม ใส่ มันเป็นเกียร์ที่ไม่ได้ใช้อยู่แล้วก็มาใส่เกียร์ที่มันจำเป็นดีกว่า มาดูเกียร์เจ็ดดาวที่ผมมีกันบ้างนะ เกียร์โจมตีนี่เจ็ดดาวนี่ผมไม่มีนะ ก็จะมีอันนี้ที่ได้มาจากโคลโบ เออนี่โคลโบอะไรวะ ชินจังหรือเปล่า เหมือนผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน อ่า แล้วก็มีนี่โคลโบที่มาจากชินจัง อ่า เป็นเสื้อ เสื้ออนุบาลเนาะ เจ็ดดาวเป็นเกียร์ที่โอเค แต่ตอนนั้นเหมือนจะเป็น เกียร์ อ่า เจ็ดดาวธาตุไฟมั้งที่ดีที่สุด แต่ได้ชิ้นนี้มาก็ดีนี่ อันนี้ก็เป็นหมวกเลียวนาร์ด ก็ดีเหมือนกัน ก็ใช้ได้ พอใช้ได้ แล้วก็ มีน้ำเต้าที่ได้มาจากโคลโบรอบที่แล้ว เอ่อ โคลโบรอบที่แล้วมันเรื่อง อ๋อ นี่นี่นี่เนี่ย อันนี้แหละ น่าใช่ ได้มาสองอันเนาะ ประมาณผม ผมใช้ไป สี่สิบ เพชร เปิดครั้งละ สี่สิบ รูบี้อ่ะ แล้วมันก็ออกมา โอเค มันก็โอเคเลยอะ แปดสิบ รูบี้ ผมได้มาสองอันก็โอเคนะ ล็อกไว้ก่อนเลย อ๋อ ผมก็ลืมล็อกไว้เนาะ เออ แล้วก็มีนี่ ตุ๊กตาของนี่นี่จังนะ มาจากชินจัง เกียร์ชิ้นนี้ก็เป็น ออกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ส่วนเกียร์มันก็ประมาณนี้แหละ สายฟรีมันก็เนาะ เลือกไม่ได้ ก็ต้องค่อยๆฟาร์มไป ก็ประมาณนี้ แต่ไป พี วี พี กันสักตาหนึ่งแล้วกัน โอเคผมได้ทีมตีละเป็นคนอินโดหรือเปล่า เอ้ยอินโดหรือสิงคโปร์วะสิงคโปร์ดิ ฮะใช่วะอินโดแหละ โอ้มาถึงเขาก็ วิ่งเร็วมากเลย เฮ้ยเขามีตัวบินโอ้จบเลยผมไม่ผมไม่ได้ดูว่าเขามีตัวบิน ไม่เป็นไร ได้อยู่ได้อยู่ เขาพัดมานะผมก็รอนิดนึงแล้วก็พัดกลับ โอ้ผมรีบยิงขีปนาวุธไป ไม่เป็นไร เขาอมตะมาผมรอนิดนึงแล้วผมก็แช่เขาไปเลยแล้วผมก็ กดกดกดปั๊บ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 ประชิดป้อม เอเลนผมเปลี่ยนจุดรัวๆเลยนะ คือมันเป็น combo ที่ดีนะเอเลนเปลี่ยนจุดแล้วก็ นักบวชนี่ stun แนวหน้า เขาแช่แข็งผมมาผมรอนิดนึงผมกดอมตะปั๊บ คือการรอนิดนึงนี่มันช่วยยืดเวลาที่แบบว่าเราจะได้ใช้ตอนที่ ยังเหลือเวลาในการที่ออกมาจากน้ำแข็งได้นิดนึงมันก็จะได้อมตะนิดนึงนะ พอได้แบบว่าใช้ skill อะไรนิดๆหน่อยๆนะก็ประมาณนี้ แล้วก็ทุกคนก็อย่าลืมไปทำ quest กันด้วยนะนี่ ก็จะได้ตั๋วแล้วก็กบเยอะแยะมากมายในเดือนนี้ก็ โอ้ยผมโดนตียับเลย <laughs> เฮ้ย แอล เจ็ด ตีผมแพ้มาไปแล้ว โอ้โห ตัวเขาก็แม็กเยอะอยู่นะเนี่ย แต่มันเป็นตัวที่ไม่ค่อยฮิตเนาะ ก็ อืมประมาณนี้แน่น ก็เดี๋ยวมามีรูบี้ผมมาเปิดเดี๋ยวผมมาเปิดให้เรื่อยๆแหละ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคน จะหนึ่งร้อย sub เร็ว เปิด